ถึงว่าเลยครับผมเดินหาวากิวกับแองกัสในตลาดไม่เจอเลยนะครับ นี่ครับ สาแก้วเก็บหมดแล้ว อ่า สาแก้วเก็บหมดเรียบร้อย อ่าเอาไปคุณพรีเมียมครับ โอเค ผมให้ดูบรรยากาศก่อนแล้วกันนะครับ อยู่ตลาดบ้านสวายนะครับผม ตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตลาดเปิดทุกวันจันทร์ครับ อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับผม เป็นคลิปที่สองนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับเพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับเราคือเพื่อนกันนะครับผมอ่า โอ้โห ได้เก้าอี้ประจำตำแหน่งด้วยเท่มากนี่แน่นอนจริง หมดแล้วป่ะพ่อ
มันบ่ได้มาดอกรับจ้างเขามา
อ๋อรับจ้างเข้ามาบอกวันนี้ โอ้ทำไมวันนี้ถึงไม่เอามาด้วย
บ่มีหาบ่ได้มันแพง
หาบ่ได้อ๋อแถวบ้านมันแพงเนาะ ต้องเข้าใจแกนะครับว่าแถวบ้านมันแพงจริงในตลาดมันถูกครับอ่า คู่หนึ่งนะครับผม แต่ไม่รู้จะเจอเจ้าของหรือเปล่านะครับ นี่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  โอ้จ่ายลูกครับผม นี่ โอ้จ่ายลูกอย่างสวย เดี๋ยวให้ดูแม่เขาก่อน โอ้โหหนามากหนามาก เฟรมใหญ่มาก โอ้โหเดี๋ยวดูลูกครับ เดินกว่าจะเจอนะครับ นี่นี่นี่ดูการจ่ายลูก โอ้โหสวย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  โอ้สวยสวยสวย อย่างชอบเลย ท่านกำนันของกำนันบ่ เท่าไหร่ครับเนี่ย สามหมื่นพัน ตัวนี้นะครับผมคู่นี้นะครับเปิดไว้สามหมื่นพันนะครับถามกำนันแล้ว สวยมาก น่าเลี้ยงมาก แต่ไม่รู้ว่าแม่เขาลูกกี่ตัวนะครับเดี๋ยวให้ดูครับดูเขาเขา หนึ่งสองสาม ลูกประมาณสามสี่ตัวนะครับ ดูบักเขาเอานะครับ สำหรับมือใหม่นะครับผม โอ้ ลูกสามสี่ตัวนี้ถือว่าไม่แก่แล้วครับ อ่า ถ้าเลี้ยงดีๆนะครับ วัวมีลูกได้เป็นสิบตัวนะครับ นี่อย่างสวยเลย หนาปักหนาปัก เดี๋ยวไปหากำนันหน่อย กำนันไพศาล นี่ กำนันของบุรีรัมย์
อำเภอสัง
อำเภอกระสัง
บนชุมแสง
ครับผม
นี่นี่นี่
ไม่เคยว่างเลย
โอเคว่าง
นัดทีใดไม่เคยว่างสักทีตัวนี้เท่าไหร่
แม่นี่สองสองหมื่นหกพันห้าร้อย
สองหมื่น
หกพันห้าร้อยแม่ลูก
อ่าสองหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับคู่แม่ลูกครับผม
ครับแม่ลูก
ใหญ่มากนะครับ
ลูกก็ยังดีเลย
ครับ
แม่ก็สูงใหญ่
แม่ก็สูงใหญ่ เดี๋ยวให้ดูไกลๆนี่เป็นไง ความสูงแม่ร้อยสี่สิบได้อยู่เนาะ
ได้ครับ
สี่สิบบวกเลยแหละ
สี่สิบบวกเลยครับ
ใหญ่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 
ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงไหม
ขาน้ำเลี้ยงนิดนึง โอ้ใหญ่จริงครับ นี่ โอเคเลยน่าเลี้ยงลูกกี่ตัวแล้วท่านกำนัน
ลูกสองตัวครับ
ลูกสองตัว
ครับ
ครับผม อันนี้ถึงปียัง
อันนี้ประมาณแปดเดือนครับ
แปดเดือน
ครับ
ครับผม ฝากเบอร์ติดต่อไปหน่อยครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
สามหกห้าห้า
สามหกห้าห้าสำหรับสองคู่นี้ผมแนะนำเลยนะครับผมคู่ชาโลเล่นะครับ
ชาเล่ลูกสวยมากเลย
ลูกสวยมากเลยเนาะ
ครับผม
จ่ายลูกดีจริง
หลายลูกดีจริง
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีอู้นี่ของใครนี่
ขายแล้วครับอันนี้ขายสามหมื่น
อ๋อ ขายไปแล้วสามหมื่น
ครับ
โอ้นี่ครับ อันนี้เป็นเล่โบราณเลยนะ เล่โบราณ บักเอฟเลยนะ ใหญ่จริงใหญ่จริง อ่าปิดไปแล้วนะครับผม
ปิดแล้วสาม
สามหมื่น
อ้วน
สามหมื่นถ้วน อ่า เดี๋ยวให้ดูคู่นี้อีกที เพราะว่าผมชอบนะนี่ น่าซื้อน่าซื้อ โทรหากำนันได้ครับนี่ครับไหลกว้างๆนะครับ ใหญ่กว่าแม่แน่นอนตัวนี้ โอ้โหอย่างสวย นี่ โอเค อ่าขอบคุณครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นหน่อย ไปไปไป เดินตามพ่อใหญ่ไปสวัสดีครับ มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากสุรินทร์นี่แหละครับ
อยู่สุรินทร์
ครับ
เหลือกี่ตัวครับวันนี้
ตัวเดียวครับ
เหลือแค่ตัวเดียวเอามาเยอะไหม
ครับ เอามาสองตัวขายไปแล้ว
อ๋อสองตัว
ครับ
ถือว่าเป็นไงหมานไหมตัวเดียว
ก็หมานอยู่ครับ
หมานอยู่นี่โอเคยินดีด้วย
ครับเพราะว่า มันขายแยก
มันขายแยกใช่ไหม
ครับ ขายแยกไปคนละที่กันแม่ลูก
อ๋อ
ครับ นี่
อย่างตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
นี่เปิดไว้แปดพัน
แปดพันนะครับผมอ่าเป็นแม่แยกลูกเนาะ
ครับแม่แยก
อ่าความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยสามสิบห้าได้
ร้อยสามห้า
ครับ
เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ แม่โครงโครงครับผมเอาไปขุนได้นะครับ ตอนนี้คือขุนตัวเมียขายได้นะครับผมตอนนี้
สาวดีสดดีครับ
ครับ สดดี ลูกจักตัวแล้วครับเนี่ย
ลูกประมาณสองตัว
ลูกประมาณสองตัวนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับถ้าเปรียบกันว่าซื้อวัวสาวกับวัวแบบแยกลูกนะครับผม คนแบบรุ่นโบราณเลยเขาจะแนะนำว่าซื้อวัวแยกลูกนะครับผมมันจะเร็วกว่า ว่าเอาไปเลี้ยงดีๆนะครับผมฉีดยาบำรุงถ่ายพยาธินะครับผมแล้วก็ให้อาหารเนี่ยหน่อยนะครับผมเดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว อ่า ราคาขายเลยเท่าไหร่
ราคาขายเลยได้เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าขายเลย
ครับ
ฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับเผื่อมีคนชอบครับ
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
หนึ่งสามเก้า
หนึ่งสามเก้า
หนึ่งสามศูนย์เก้า
หนึ่งสามศูนย์เก้าขอบคุณมากครับปวีนาฟาร์ม
ครับปวีนาฟาร์ม ครับ
อ๋อปวีนาฟาร์มนะครับอยู่ในสุรินทร์เราเอง
ใครจะได้สุรินทร์ครับ
ครับผม
ส่งได้
ส่งได้
ครับ
นี่คุยกันได้ ครับผม เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อยครับพอดีผมเห็นแม่วัวใหญ่มากเลยวันนี้แม่วัวใหญ่เยอะครับ นี่ครับแต่ไม่รู้เจ้าของอยู่ไหนนะครับ โอ้โหดูตัวนี้ครับ ร้อยห้าสิบครับ ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่จริง โอ้ เดี๋ยวไปดูริมฝั่งนู้นหน่อยครับเดินลำบากครับ อ่า เด้ มาดูฝั่งนี้หน่อย ป๋าเรียกแล้ว สวัสดีครับป๋า ป๋ามาจากไหนครับเนี่ยอยู่สุรินทร์ไหนของป๋าไหน อ๋อนี่บ่ โอ้สวยสวยเท่าไหร่ครับ
สามสามห้าร้อย
สามสิบสามห้าร้อย
คู่นู้นสองสองห้าร้อย คู่ข่าวอะ
คู่ขาวเท่าไหร่
สองสองห้าร้อย
สองสองห้าร้อยเดี๋ยวผมเข้าไปดูนะครับเอาคู่แดงก่อนลูกกี่ตัวแล้ว
ลูกตัวแรกอันนั้น
ลูกแรกด้วย
อันนั้นลูกสามตัวจะเอาตัวตัวแรกมาขาย
อ๋อฝั่งนู้นลูกสามตัวเนาะสีขาว เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับราคาอยากขายเลยเท่าไหร่ครับคู่แดงนี้
ตัวแรกอะสามสิบก็ขายแล้ว
สามสิบขายแล้ว คู่ขาวเท่าไหร่
คู่ข่าวก็สิบเก้าห้าร้อยขาย
สิบเก้าอ๋อสิบเก้าห้าร้อยขายเลยไปดูใกล้ๆนะครับผมบอกเลยว่าจ่ายลูกหล่อมาก อ่าลูกหล่อมากลูกหล่อมากนี่ครับ โอ้โหนี่สวยไหม ตัวจริงตัวใหญ่อยู่นะครับผม อ่าอุสตันใช่ไหม ลูกของอุสตันนะครับผม หล่อจริงหล่อจริงครับ โอ้ถ้าเป็นเมื่อก่อนเท่าไหร่ครับนี่คู่นี้ ดูครับ
กลับบ้านแล้วครับ
จ่ายลูกดีอยู่ครับ นี่แม่ใหญ่มาก ร้อยห้าสิบได้มั้งครับเนี่ย ใหญ่จริงใหญ่จริง โอ้ใหญ่มาก รายละเอียดตามที่แจ้งเลยนะครับ อ่า สวยมากสวยมาก เดี๋ยวให้ดูคู่ขาวครับ นี่คู่นี้ ลูกตัวผู้นะครับ ร้อยยี่สิบบวก ให้ดูแม่นะครับ อ่านี่ ร้อยสามสิบบวกครับตัวนี้ โอเค แต่ผมแนะนำคู่นี้ครับนี่โอ้โหน่าเลี้ยงมากเลย ตัวผู้หล่อๆครับ ให้ดูอีกทีลูกของอุสตันครับ อ่ารอไหม ใหญ่แน่นอนครับผมตัวนี้ แค่สามหมื่นเองครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เก้าหนึ่งหก
เก้าหนึ่งหก
แปดหกเจ็ดสี่
แปดหกเจ็ดสี่ขอบคุณมากเลยครับผมนี่ครับโทรมาสอบถามนะครับผม
มาเลยโอเคมาเลย
มาเลยมาเลย
ไปเลย
เจอกันอีกแล้วนะครับผม กี่ตัววันนี้
ร้อยกว่าตัว
ร้อยกว่าตัว ได้กี่ตัวแล้ว
ได้ร้อยตัวร้อยร้อยสองตัวเลย
เอาราคารอยประมาณไหน
ซื้อหมด
ซื้อหมดเลยใช่ไหม
สองหมื่นก็ซื้อสามหมื่นก็มือ มาเลเซีย
มาเลเซียนี่มาเลยมาเลย
ใส่ผ้าถุงมาเลยวันนี้
ครับผม อาบังอาบังขอบคุณมากเลยครับอาบัง
โอเค
นี่ ไป เดี๋ยวเดินตามอาบังไปดูหน่อยนี่จะไปดูวัวที่ไหนเนี่ย ไป ต่อราคาให้ดูหน่อยอาบัง มามาอาบัง
ตายแล้ว
เดี๋ยวเดินดูอาบังหน่อยครับผม ซื้อให้ดูจังเลยอาบัง นี่ครับสไตล์ก็จะเดินนี่ครับผม เขย่ากระป๋องสีสเปรย์นี่แหละ อ่า อาบังมาจากภาคใต้นะครับ
วัว
อายุเท่าไหร่นะครับปีนี้
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามนี่ ไปไปดูไปดู รอดูเขาชอบวัวแบบไหน ไป เหลืออีกกี่ตัวครับบัง
ประมาณที่ห้าตัว
อีกห้าตัว อีกห้าตัวก็จะครบแล้วนะครับ อันนี้คือซื้อวัวตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
เพิ่งมาซื้อเองเมื่อคืนซื้อได้หลายตัวแล้วเมื่อคืน
อ๋อ
ควายก็ซื้อเมื่อคืน
ครับ โอเค
ซื้อนี่
ไปไป ร้อยกว่าตัวนะครับผมวันนี้สำหรับอาบังนะครับ อ่า ผมอยากจะรู้เหมือนกันเขาจะซื้อวัวตัวไหน กำลังมองหาอยู่นะครับ
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
วัวเล่มันนี่คือไม่ติดเลยเอาหมด ให้แต่ราคามันได้ใช่ไหมเอาตรงๆเออ
ไอ้มาเอาเนี่ยตัว
เจ๊ตัวตัวนี้จักบาท
อันนี้ครับ
ตัวนี้จักบาท
อ่า
เอาเอาราคาดีๆเลยเจ๊
มันมันตัวนี้ขาดทุนเยอะ
อย่าไปคิดขาดทุนเลยที่ราคาจะขาย
ราคาขายเลยเจ๊
พอพอพวกขาดทุนขาดทุนขาดทุนเราจะซื้อได้ยังไง
เท่าไหร่เจ๊
ยิ่งเงินหายอีกสามสี่พัน
เงินหายด้วยงานเข้า
งานเข้า
โอ้
ก็หายไปใบหนึ่ง
มากับมากับแฟนไหมวันนี้ ถ้ามากับแฟนแฟนเอาไปแน่นอน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปพัน
ไม่ได้เลย
ทำไมไม่ได้
ตัวนี้
แปดพัน
ตัวนี้ตัวนี้
เอาบังให้แปดพัน
ตอนนี้มันพร้อมไปไม่ได้
อืม
เอาตัวนี้ไป
ฝั่งนู้นพร้อมนะครับแกไม่เอา อยากได้อ้วนหน่อย
ไม่ได้อาการแพง
โอ้ยมันได้
อืม
โอ้ไม่ให้ก็ไม่ต้องเอา
เดี๋ยวหามาให้
ไม่ให้ก็ไม่ต้องเอา
เออรูปร่างของเขาฟังขายแล้วก็จ่าย
อ่าโอเค อ่า โอเคขอบคุณมากครับอาบัง
ครับครับ
นี่อาบัง มาดูฝั่งนี้นะครับ โอ้ ตัวน้อยเท่าไหร่ครับ
ใครใครได้อะไรมี
ต้องซื้อเลี้ยงไปซื้อ
เอาราคาขายจริงๆในตลาดเนี่ยเท่าไหร่
หกพัน
หกพันอ่า
หมื่นหก
นี่ครับเปิดไว้หกพันนะครับ
หมื่นหกครับ
ต่อได้
<laughs> หมื่นหกใครจะเชื่อ
ผมมีคนซื้อไหมซื้อ
นี่หมื่นหก
นี่ครับ
นี่อันนี้หมื่นหก
ผมต้องซื้อ
ฝั่งนี้หมื่นหกอ่าตัวผู้
ต่อต่อได้
ต่อได้เนาะอันนี้มันกี่ปีแล้วเนี่ย
อันนี้สองปีกว่า
สองปีกว่าครับผม
มันขาดของมันขาด
ราคาขายเลยเท่าไหร่
ก็ ห้าพันกว่าก็ได้
หมื่นห้าพันกว่านี่ขายเลยนี่ ใจถึงพึ่งได้
เนี่ย
<laughs> ปิดไปเลยหมื่นหนึ่งนี่ใจถึงพึ่งได้อีกแล้ว
นี่อ่ะไอ้นี่ก็ให้ไปพันเอง
ตัวนี้ให้แปดพันโอ้โครงดีอยู่ครับผมตัวใหญ่ๆ
เลือดสูงด้วย
เลือดสูงด้วยครับผม ขนฟูๆครับผม
สวยสวยนี่สวย
ราคาขายเลยเท่าไหร่ป๋า
ว่ายอมมือหนึ่ง
เอาหมื่นหนึ่งเนาะ ฝากเบอร์ติดต่อมาหน่อยเผื่อมีคนชอบ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าหกห้า
ห้าหกห้า
ศูนย์ศูนย์ห้าสอง
ศูนย์ศูนย์ห้าสอง ครับผม
น่าไว้
อันนี้เราๆกี่เดือนแล้วครับ
อันนี้แปดเดือน
แปดเดือน ผมบอกเลยว่าใหญ่กว่านี้อีกเยอะนะครับอ่า
โอ้แม่มันใหญ่นะ
ครับผมแม่เขาใหญ่ใช่ไหม นี่เพราะว่าดูจากโครงแล้วนะครับผมอ่า โอเค ตัวนี้หมื่นหกฝั่งนี้หกพัน อ่าเปิดนะครับผมนี่คือราคาเปิดนะครับ
จับมา ต่อรองได้
อยู่ลำดวนอ๋อคนลำดวนครับ นี่โอเคครับ ขอบคุณครับป๋า
เจ็ดร้อยเอาไปเลยไหม
เออ
ขอร้อยหนึ่งซื้อเหล้ากินที่นี่มาผมเอาไปเพื่อนหรอก
เอาละ
ซื้อเหล้ากินที่นี่
ใหญ่ด้วยปิดเท่าไหร่ใหญ่ด้วย
ขายแล้ว
ขายเท่าไหร่
หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย
หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย โอเคครับ นี่ครับปิดไปแล้วนะครับหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยคู่แม่ลูกครับผม
เอาตัวนี้มา
เดี๋ยวเดินตามยายรวยไป อ่า มาฝั่งนี้ครับ ไป ยายรวยเอาไปส่งเพชรบุรีป่ะ อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อย ผมเดินมาฝั่งนี้สองนัดแล้วนะครับผมวัวไม่ค่อยเยอะเลยนะครับมาดูด้านนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่ ปลาแหลมเพชรบุรี โอ้โห ปลาแหลมเพชรบุรี นี่ครับ วัวทยอยขึ้นไปบ้างแล้วนะครับ คอกโล่งเลยครับ เดี๋ยวให้ดูข้างบน นี่ ไปเพชรบุรีนะครับ นี่เป็นรุ่นน้อยนะครับผม ไปเพชรบุรีใช่ปะ อ่านี่ครับผม รุ่นน้อยๆเลยนะครับ ตั้งแต่ร้อยโลกว่าถึงสองร้อยโลมั้ง ใช่ไหมป๋า ผมขอเข้าไปดูหน่อยเด้อ
มาเลยมาเลย
นี่ครับ
ไปรถได้เลย
รุ่นน้อยๆนะครับผม อ่าไปเพชรบุรีนะครับ ตั้งแต่ร้อยกิโลนะครับผม ถึงสองร้อยโลอัพนะครับผม อ่าตัวเล็กจริงๆมาเอากี่ตัวครับเสี่ย สี่สิบห้าตัว
อ่า
ต่อคันเนาะ ครับผม
ซื้อได้อีกก็ซื้อ
ถ้าซื้อได้ก็ซื้อ
อ่า
ครับผมอันนี้คือเอาไปขุนต่อหรือว่ายังไงครับ
ต่อคุณต่อ
อ๋อไปขุนต่อนะครับอ่ากี่เดือนครับเนี่ยคุณเนี่ย
ประมาณสี่เดือน
อ๋อไปขุนสี่เดือน
ใช่เอาอย่างนี้ประมาณสี่เดือน
ครับผม เสียมาทุกนัดเนาะ
ก็ ก็ขึ้นอยู่กับว่าวัวในในฟาร์มมันหมดไหมหมดก็มาเรื่อย
อ๋อครับผม แปลว่าตอนนี้ขุนอยู่กี่ตัวครับ
โอ้ สามสี่พันนู่นนะ
สามสี่พันเลยเปล่าโอ้โห
ใช่
แล้วไปส่งไหนครับเสีย
ก็แล้วแต่ลูกค้าลูกค้า
แล้วแต่ลูกค้าเลย
ใช่ลูกค้ามาราคาตรงกันก็ขาย
แล้วส่วนใหญ่ส่งไหนแบบใหญ่ๆเลยเจ้าใหญ่
เจ้าใหญ่
มาเลมาเลเซีย
ๆมาเลเซีย
มาเลเซีย
อ่าส่วนใหญ่ไปส่งมาเลเซียนะครับ
ชาโลเล่ส่วนมากมาเลเซีย
อ๋อชาโลเล่ส่วนมากมาเลเซียนะครับโอเคขอบคุณมากครับเสียโอเคมาดูฝั่งนี้หน่อยครับ โอ้โห คอกโล่งมากครับ กำลังทยอยจูงมาเรื่อยๆ ในห้อยอันนี้ก็เยรวยมันๆครับผม
ตัวอย่างเงี้ยมันหมากำลังรับโทรศัพท์ ไหนเนาะ
ฝั่งนี้ก็ป๋าเบิ้มเพชรบุรีนะครับ รอยตัวเล็กๆ เดี๋ยวให้ดูบนรถ นี่บนรถก็ไม่กี่ตัวนะครับ อ่ะ ฝั่งนี้ อันนี้ก็รุ่นน้อยเหมือนกันครับ เออ มีแต่รุ่นน้อยเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นควายนะครับผม เต็มลำแล้ว นี่ครับ โอ้ตัวเมียตัวผู้ได้หมดนะครับผมในนี้ อ่ารุ่นน้อยๆใหญ่ๆก็มี เดี๋ยวลงมาดูข้างล่างหน่อย โอ้รอบนี้แปลกครับ ยุบเพชรบุรี ซื้อควายด้วยรอบนี้ อ่า ปกติไม่เคยมีนะครับ สวัสดีครับพี่สุโล
ครับสวัสดีครับ
นี่ วันนี้เป็นไงบ้างพี่
วันนี้พอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่
ครับ
ตลาดเป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้ตลาดก็วันนี้อาจจะเป็นวันวันศาสตร์มั้งวันศาสตร์อาจจะสถานการณ์ คนมาซื้อก็น้อยลง คนมาขายก็น้อยลงวันนี้วัวอาจจะน้อยลงอยู่
อืม ครับ
แต่ว่าพอขายได้ถ้าเรารู้สถานการณ์
อืม
ต้องต้องอ้างอิงสถานการณ์
ราคาพอไปได้เนาะ
พอไปได้
ครับผม
ยูทูบเบอร์โอ้ยอะไรนี่ก็เป็นสิ่งที่ดี
ผมถามหน่อยว่าถ้าเทียบกับนัดที่แล้วเป็นไงพี่แตกต่างกันยังไง
นัดที่แล้วดีกว่า
ดีกว่าใช่ไหม
เพราะว่า
นี่แฟนพี่บอกครับผมสนอมเชียง
เพราะว่านัดที่แล้วมันชนตลาดใหญ่เยอะเพราะว่าถ้าชนแล้วตลาดสุรินทร์ก็ยังว่าเลยเนาะ
ครับผม อืม บางทีก็ในห้างเขาก็เล่นตัวได้เนาะพูดแบบตรงๆอ่ะ
แต่โอ้ยก็ ก่อนที่เขาจะซื้อของเราเขาก็ซิบกันก่อน
<laughs> อ่ากระซิบกันก่อน
เขาซื้อตอนเช้า
อืม
ให้วัวมันผอมลงไง
อ่า
แต่ว่าบ้านเราก็ให้มันกินมาอิ่มมันก็พอเห็นดูได้
ครับ อืม ก่อนเข้าตลาดนี่คุณอัดฟางมาใช่ไหมพี่
ครับอัดฟางอัดหญ้า
<laughs> ครับผม
ถ้าซื้อวัวนะซื้อวัวแล้วซื้อเลย ซื้อเลยมาขายเลยอ่ะไม่ขาดทุนพ่อค้า
อืมครับผม
แต่ว่าซื้อแล้วมาอยู่ในคอกสามสี่วันอย่างเงี้ยวัวบางทีมันก็ร้องอะไรมันก็ก็เหมือนกันขาดทุนไปแล้ว
เสร็จเลย อ่าขอบคุณพี่ฝนมากเลยครับ
เป็นเรื่องจริงครับครับผม
นี่พี่ฝนนะครับผมโอเคครับประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม ขอบคุณมากครับ